สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ RiLyn ในเกมของ Seven knights Rebirth นั่นเองนะครับ บอกเลยว่าเป็นเกมที่ผมนั้นก็ถ้าเกิดใครติดตามผมมาช่วงแรกๆนะ ช่วงช่วงแรกๆนะครับที่ทำช่องก็จะเป็น เจ็ด เค สอง นะครับ ซึ่งผมก็เลิกเล่นแล้วก็มาเล่น One Punch Man นะ แล้วก็เราได้กลับมาเล่น Seven Knights อีกแล้วนะครับ ในช่วงการก็คือ RiLyn เอ เค เอ ทานแย่นะครับ <laughs> โอเค เดี๋ยวเรามาพาดูนะครับว่าไอเรามีอะไรกันบ้างเดี๋ยวเราก็พามาสุ่มตู้แทโอด้วยนะครับว่า มันจะ C6 หรือเปล่านะ เออ ในวันนี้นะครับ ก็ก่อนจะไปดูคลิปนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วก็มีปุ่มสมัคร member เริ่มต้นที่ ยี่สิบ บาทนะครับ แล้วก็ฝากไว้กับร้านเติม One Punch Man แพ็กใหม่มาแล้ว ยี่สิบสี่ Pay จัดให้ หก ปองเพียงแค่ สิบเก้า บาท เติมไวปลอดภัยบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ใช้โค้ด RiLyn ลดเพิ่มอีก สองเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบสี่ Pay คุ้มแบบนี้มีที่เดียว มา เราไปดูดีกว่าว่า ไอ ดี เราตอนนี้นะครับ มีอะไรกันบ้างนะ ตอนนี้นะครับเราก็มีตัวของ แทโอ ซี สี่ นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ ซี สี่ นะ มีกล้าหาญนะครับ แล้วก็จะมีตัวของบิสกิตนะ ลีลาเชลนะครับ ลินนะครับ เอส เอสปาด้านะครับ ห้าดาวแล้วนะ เออ เอสปาด้านี่ตัวตัวตีบอสสุดโหดนะครับ แล้วมีปาสคาวนะ เออ อยู่ที่ ซี หนึ่ง นะครับ ลีน่านะ พีดามิโฮนะ น็อกอลิส แล้วก็เนียนะครับ มามิซิกนะ ตัวอื่นก็ปกตินะครับ ตามดาวที่มีนะ แล้วก็ทีมน่าจะประมาณนี้นะครับ ส่วนอุปกรณ์ใส่เนี่ย ตอนนี้ก็ไทโอนะครับ ปลดสี่นะครับ กล้าหาญปลดสี่นะ บิสกิตปลดสี่นะครับ ลาเชลไม่ได้ปลดนะ เอสไม่ได้ปลด เอสปาด้าปลดสี่นะครับ แน่นอนนะ ปัสคาลก็ปลดสี่นะครับ แน่นอนนะ แล้วก็ลีน่าก็ปลดสี่นะครับ คือตัวหลักๆสามตัวอย่าง อย่างมีอยู่สี่ตัวที มีตัวของ เอ้ยหกตัวผู้ผิดหกตัว มีตัวของแทโอนะครับ กล้าหาญ เอ่อ บิสกิต แล้วก็เอสปาด้า ปัสคาล ลีน่าเนี่ยสี่ตัวนี้นะครับ เอ้ยหก หก หกตัวนี้นะ จะเป็นตัวหลักนะครับ ในการเล่นทีมผ่านด่านเรานะครับ ก็จะมีเอสปาด้าตัว damage ตีบอสวัวนะครับ ปัสคาลนะครับ ตัว damage ตีบอสไฮดรานะครับ มีลีน่านะครับ ก็เป็นตัว sup ที่ค่อนข้างเก่งมากๆนะครับนะตอนนี้นะ แล้วก็มีบิสกิตนะครับอีกหนึ่งหนึ่งตัวที่ buff จุดอ่อน แล้วก็ทำให้ทีมเราเนี่ยถึกขึ้นค่อนข้างดีมากๆนะครับสำหรับการ พี วี อี นะ เป็น god ของ พี วี อี เลยนะ กล้าหาญนะครับ เอาไว้เล่นด่านตัวของ Nightmare นะครับ หนึ่งขีดหนึ่งนะ รวมถึงแทโอด้วยนะครับ ก็เป็นตัวที่ตีหมู่แรงมากๆนะครับไป เราไปรับจดหมายกันก่อนเลยดีกว่า เออ เราก็ได้ทำการเติมมานิดๆหน่อยๆนะครับ แล้วก็มีตัวอยู่ที่กี่ใบตอนนี้ ตึ๊บมาอยู่ที่ แปดสิบสี่ ใบนะครับ เออ เราก็รับจดหมายกันบ้างนะ
Remember to check the
เออ รับจดหมายกันบ้าง นะครับ <laughs> จดหมายฟรีจดหมายฟรีเออ ไป แล้วเราก็มีเพชรอยู่ที่สองร้อยแปดสิบเก้านะครับเดี๋ยวเราไปค่อยกดแพ็กกันนะถ้าเกิดมัน ยังไงนะ ไปโดยที่เป้าหมายตอนนี้นะครับเราอยากได้แทโอที่เอ่อ C6 นะครับตอนนี้เราอยู่ที่ C สี่ นะแล้วก็ในตู้ตอนนี้เนี่ยอีกเจ็ดสิบใบนะครับการันตีแทโออีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะอืม เราจะมีโอกาสได้แทโอนะครับแต่ถ้าเกิดหลุดเนี่ยก็ หลุดเหรอ อยากได้ตัวอะไรอ่ะถ้าเกิดหลุด หลุดอยากได้ยอนฮีได้ไหมยอนฮีอะไรเงี้ย เออมียอนฮีมีมิวคลีอะไรเงี้ยเออก็แต่ว่าก็ไม่อยากให้หลุดนะ ก็ให้มันจบๆไป ลุย สิบใบแรกนะครับลุยกันเลยดีกว่า
Today's your lucky day.
Today is your lucky day lucky day จริงหรือเปล่าอันนี้ เออ ปึ๊บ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 สีทองแล้วเป็นสี อุ้ยไม่แตก ถ้าเกิดถ้าเกิดตัวไทโอมามันจะแตกเป็นสีลุงนะครับอืมตรงนี้จะเป็นสีลุงนะแต่ว่า ตรงนี้ก็มีโอกาสออกสีลุงนะเราเรามาเปิดกันดีกว่า ปึ๊บ โอ้ยไม่ลุงนะ
Come see my show again.
โอ้เป็นลูซี่นะครับอืม ไปต่อเลย สิบใบที่สอง หุ้ยมาแล้วมาแล้วแทโอมาแล้วหรือเปล่าแทโอมาแล้วหรือเปล่าอันนี้แทโอมาเลยหรือเปล่าแทโอจบจบไปหรือเปล่าอันนี้แทโอจบจบไปหรือเปล่า อุ้ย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  อันนี้ไม่มีนะ แต่แทโอจบเลยหรือเปล่าอันนี้ ทุกคน จะเดบ อุ้ยแทโอจบโอ้โหแทโอซี how foolish แทโออ่ะแต่เรา แต่เรามันมีมันมีแพ็กเด้งไหม มันน่ามันน่าจะมีแพ็กเด้งไหมถ้าเกิดเราอัพ ซี ห้า เฮ้ยแต่เราแทโอ ซี ห้า แล้วว่ะทุกคน เดี๋ยวเราเรากดก่อนเลยเฮ้ยมันอยู่ในจดหมาย เราจบไวมาก เราจบไวมากทุกคน เราจบไวมากๆเดี๋ยวนะเราเอา เราเอาเอ่อพวกยูอีลูซี่อะไรเงี้ยเก็บไปก่อนแล้วกันนะ เอาแทโอมาตึงตัว เฮ้ยบ้าแต่ถ้าเกิดเราอัพ ซี ห้า มันจะเอ่อแพ็คมันจะเด้งเลยนะ ซึ่งแพ็คมันก็ถ้าเกิดถามว่าคุ้มไหมก็คุ้มนะแต่ว่า เราจะเล่นไม่ได้เติมเยอะเท่าไหร่นะครับอืม แต่เราอัดไปก่อนหนึ่งตัว ก็เดี๋ยวพอเป็น C6 เนี่ยมันจะเป็นครีร้อยนะครับก็ตอนนี้มันครีอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ถ้าเกิดเราเอ่อ อัพเป็น C6 ปุ๊บมันจะเป็นครีร้อยนะครับก็อัพไปเลยนะ ตรงนี้นะครับเป็น ซี สี่ ไอ้เป็น ซี ห้า นะแล้วก็แปลแพ็กเด้งหรือเปล่า ถือดึบ สองพันห้าร้อย แต่เดี๋ยวเราค่อยกดนะครับเราถ้าเกิดเราไม่ได้นะเราไปกดกันก่อนเลย ซี ห้า และ C6 เลยหรือเปล่านี้
Lucky day.
ซี ห้า แล้ว C6 เลยหรือเปล่า เพราะว่าตู้มันยังเหลืออีกนานนะครับแล้วก็ มีตั๋วพอ มีเพชรพอนะเออ เฮ้ย โอ้โหมาหนึ่งใบ มาหนึ่งใบอย่างนี้แปลว่า ไม่ได้นะอันนี้
Maybe you'll do better next.
อีวานอีวานได้อยู่อีวานได้ใช้นะครับ ไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหไม่มีตรงไม่มีแตกโอ้
Time to go home, Vaughn.
น้องโคอี้น้องโคอี้ แล้วเหลือสี่สี่ใบนะครับไปเรื่อยต่อ เฮ้ยเสียงมาอย่างนี้ เสียงหรือเปล่าหุ้ยหุ้ยหุ้ย หุ้ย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 ทุกคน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 อันนี้คือจบจบเลยหรือเปล่า C หก เชฟ เฮ้ยจบ ก็เฮียแล้วมันเจ็บโอ้ย หลุดอันนี้คือถ้าเกิดเราหลุดมันจะเด้งไปที่หนึ่งร้อยเลยนะครับก็ ถ้าเกิดมันไม่หลุดนะไม่เป็นไรเรา
I wish you the best of luck.
โอ้ย
Maybe you'll do better next time.
โอ้โห
Who were you calling a kid again?
โอ้ยให้มันจบๆไปได้ไหมยี่สิบใบอุ้ยทองเยอะแต่มาไหม มันมีโอกาสแตกทองนะครับถ้าเกิดเราแง้มๆ ดูนะอันนี้คือเสน่ห์ของ Seven Knights เลยนะครับ
Your luck has run out.
อืม
Maybe you'll do better next time.
โอ้
Maybe you'll do better next
โหอีวานเยอะเกิน ตัวอะไร เนี่ย
I'm not that strong.
อาชุรา
You're just weak.
โอ้โหสิบใบสุดท้ายไป เมื่อกี้ที่เราที่เรารู้ว่าเป็นสี ลุงเพราะว่าเสียงเกมมันเปลี่ยนนะครับอืม โอ้โหไม่มาเลยว่ะทุกคน อุ้ยเบน เออ <laughs> double เบน <laughs> ไปอีกสิบใบลุยทุกคน ให้มันจบๆไป โอ้ เงียบกิ๊บ เราเหลืออีกห้าสิบใช่ไหม เรากดไปเลยแล้วกันนะจนกว่าจะมานะครับ ไม่มา โอ้โห โอ้โห เฮ้ยการันตีจริงเหรอ ถามจริง โอ้โหการันตีจริงว่ะทุกคนไป การันตีตึงๆครับ
Another star performance.
โอเค ไปเราไปรับเพชรข้างนอกก่อน
What are you looking for? We have it all.
เรามีเพชรฟาร์มมาอยู่นะครับอืมอยู่ที่หกพันนะ ก็เดี๋ยวเราเก็บไปฟาร์มกุญแจฟาร์มบี้สักพันหนึ่งแล้วกันนะครับไปกดหนึ่งแล้วแทโอมาเลยปั๊บไปแทโอ C หกลุย
May your dreams come true.
จบ How foolish the among of darkness can blow out the moon มาแทโอมาแล้วว่ะ แทโอ C หกว่ะทุกคน ก็มาดิวะนะ ก็มาดิวะใช่ปะ นี่แทโอ C หก ปุ๊บแล้วมันคลิร้อยไง มันไม่ C หก มันไม่มีแรงเดินวะเราอยู่ไหนวะ คือเราได้เด็กมาแล้วก็สามารถเอาเด็กไปนั่นได้นะครับ เอาเด็กไปฟาร์มได้นะ ซึ่งมันก็ดีเหมือนกันนะ เออเดี๋ยวนะ อืม เราเอา enchant เก็บก่อนแล้วกันนะ enchant มันเยอะแล้วอะเก็บไปก่อน เก็บไปก่อน เอาแทโอมา แล้วก็เจฟเดี๋ยว ไม่แน่ใจว่าอนาคตเจฟจะได้ใช้ไหมนะ เดี๋ยวต้องรอดูนะครับ อืม ไป ลุยแทโอ C หก ว่ะ แล้วเราก็ตามมาครับทุกคนแทโอ C หก บึ้ม อือหือหกดาวฟ้า แบบคลิร้อยไง แบบคลิร้อยอ่ะ เออ โอเคครับก็น่าจะเป็นประมาณนี้นะสำหรับคลิปแรกของตัว เจ็ด เค Rebirth นะครับ ก็บอกเลยว่าจะเล่นเกมนี้อีกยาวๆนะครับ ส่วน โอ พี เอ็ม ก็ไม่ได้มีทิ้งนะ ก็เล่นอีกเรื่อยๆนะครับ โอเคครับ ก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วก็รอติดตามกันคลิปหน้าครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ